แม่ไม่เคยคิดว่านุ้ยคือมีปัญหาหรือมีปมด้อย แม่พยายามให้พลังงานบวกนุ้ยตลอด ลูกฉันไม่เป็นอะไร ลูกฉันคือคนปกติทั่วไป
ใช้คำว่าปากแหว่งเพดานโหว่กับใครครับ
กับนุ้ยได้เลย
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นไม่ค่อยเห็นเคสที่ถูกแก้ได้มากของคุณนี่คือไม่มีทาง
ยุคนั้นพี่ที่เขาบอกว่าเราไม่สวยอะ
อืม
คือตอนนี้ฉันส่องกระจกแล้วฉัน happy แล้วอะ
สวยจริง
ขอบคุณค่ะ ศัลยกรรมครั้งแรกที่ทำคือจมูก พี่วู้ดดี้วันนี้ทำจมูกกี่ครั้ง
สองสามครั้งใช่ไหม
เจ็ดครั้งค่ะ
เจ็ดครั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมันต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้น
เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
พอไปที่เกาหลีต้องไปสแกนหมอหลายคนไหมครับ
หาค่ะ หาจนเจอ
หายังไง
คือนุ้ยก็มีเพื่อนเกาหลีด้วย แล้วก็หาข้อมูลในเว็บไซต์ของเกาหลีเองด้วย
ครับ
ว่าเรามีปัญหาตรงนี้ หมอที่ไหนแก้ให้เราได้บ้าง
แล้วกระบวนการที่ไปทำมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ จมูก Endotine lifting หน้า โครงหน้า ดูดไขมันกรอบหน้า ดึงหน้า เติมไขมัน
เออ
เยอะมาก
แล้วเพดานโหว่เขาจัดการยังไง
เขาจะมีหมอที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องนี้ที่แก้ไขปัญหาให้เรา นุ้ยไปหลายโรงพยาบาลมากค่ะ ในการทำทั้งหมดที่นุ้ยพูดถึงอ่ะ นุ้ยไม่ได้ทำที่เดียวนะ
อืม
นุ้ยทำหลายที่
แล้วเวลาเขาบอกว่าไม่สวย
ค่ะ
แล้วก็เกิดรู้สึกเฟล
เฟล
แล้วไงต่อ
ฉันจะต้องเป็นคนสวยให้ได้
วันนี้เรากำลังจะคุยกับแขกคนพิเศษนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องใช้คำว่าชีวิตได้เจอกับกายภาพที่ท้าทายมาก
ค่ะ
เนาะใช้คำว่าปากแหว่งเพดานโหว่กับใครครับ
กับนุ้ยได้เลย
อืมปากแหว่งเพดานโหว่แต่ชีวิตกลับเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือเราจะได้มีโอกาสคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้การใช้ชีวิตกับปากแหว่งเพดานโหว่นอกจากนั้นแล้วนะครับใน อี พี นี้เราจะได้เห็นหนทางว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาแบบนี้ทางออกมันมีแบบไหนยังไงบ้างนะครับคุณอยู่ในวงการนี้มาสิบปี
ค่ะ
เนาะประสบการณ์ก็ถือว่าถือว่าเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
แต่กลับไปที่ปมแรกของในชีวิตก่อนปากแหว่งเพดานโหว่อันเนี้ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นไม่ค่อยเห็นเคสที่ถูกแก้ได้มากมีแก้ได้ประมาณหนึ่งแต่ของคุณนี่คือไม่มีทางไม่มีทางเป็นไม่ได้ปากแหว่งเพดานโหว่
ค่ะ <laughs> เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่วู้ดดี้
ไม่มีทาง
<laughs>
เป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับ
เป็นตั้งแต่เกิดค่ะ อืม เป็นตั้งแต่เกิดเลยก็คือ แต่ว่าเราไม่รู้นะ ว่าเราเป็นนะคะ เพราะคุณแม่ก็พยายามที่จะแบบเติมพลังงานบวกให้เรา อ่า ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะ
โรคนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีลูกมัน prevent มันป้องกันได้ไหมหรือว่ามันจะมาโดยธรรมชาติและเราไม่รู้
อ่าค่ะ อันนี้มาโดยธรรมชาติแล้วเราไม่รู้
อืม
คือมันมาจากหลายสาเหตุ บางคนก็มาจากเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วย
ครับ
ก็มีนะคะค่ะ หรือบางคนอาจจะไประหว่างตอนท้องที่เขาไม่รู้ แล้วเขาอาจจะกินอะไรผิดๆเข้าไป
อืม
ในร่างกาย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
อันนี้จากที่คุณหมอพูดให้นุ้ยฟังนะ
ครับกินอะไรเข้าไปเช่น
อ่ะค่ะ อาจจะเป็นยาลดความอ้วน
อืม
หรืออะไรก็ที่เขาไม่รู้หรือว่ายาบางตัวที่ไม่สามารถที่จะทำให้ตรงเนี้ยมันเชื่อมเข้าไปได้
อืม โอเคปากแหว่งเพดานโหว่ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเลยคือมันเกิดจากอะไรบ้างคือคือในแง่ของกายภาพเนี่ยมันมันมีอะไรที่เราคงเห็นภาพกันเยอะนะครับทุกคนแต่ว่า
ค่ะ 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 อือหือค่ะ
บางทีเราอาจจะไม่เคยได้มีโอกาสถามไถ่ว่า
อือหือค่ะ
มันในเชิงกายภาพเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกับมาคนทั่วไป
คือตรงนี้มันจะแหว่งออกไป
อืม
อ่าค่ะแล้วก็ ข้างในเพดานในปากค่ะมันจะโหว่
ข้างในเพดาน
อ่าได้ใช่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 อันนั้นนะคะมันจะโหว่มันจะไม่มีช่องคือเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในท้องแม่ค่ะคือเซลล์มันจะสร้างตรงนี้แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรไปขัดข้องหรือกรรมพันธุ์ที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะมันอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างได้เสร็จสมบูรณ์
อ่ะ ครับ อืม อืม
อ่าค่ะมันเป็นเรื่องของ กายภาพ
โตขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่กับการ
ค่ะ
มีเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยอยู่กี่ปีเดี๋ยวต้องถามก่อนว่ามีวันไหนที่แม่บอกความจริงหรือยัง
ค่ะ มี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 แล้วคือ
แม่บอกตอน
เรารู้ตอนที่เราไปทำอ่าผ่าตัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเราผ่าตัดตั้งแต่ตอนประมาณสามขวบ
อืม
อ่าแต่หลังจากนั้นคือเราก็ยังไม่รู้นะคือจำจำความไม่ได้ว่าแม่บอกความจริงตอนไหน
ครับ อืม
แต่มีเพื่อนอะมาพูดเราว่าเธอโรคนี้อันเนี้ยมันเป็นโรคนะ
อืม
อ่าเราก็เลยเหรอใช่
อืม
แล้วเราก็รู้สึกแบบเป็นปมในใจ แต่เราไม่ได้ถามแม่นะ
ครับ
แต่พอตอนโตมาขึ้นมาแล้วเราถึงรู้ว่าอ๋อมันคือโรค
อืม
อ่ามันคือปากแหว่งเพดานโหว่
เออ
อือหือ
กระบวนการในการรักษามันคงต้องมีการใช้เวลาปรับไปเรื่อยๆแต่ปมที่เจอตอนเด็กๆต้องใช้คำนี้จากการมองของผู้คนจากการที่มีคนซักถาม
ค่ะ ใช่
มันมีอะไรบ้างที่สามารถแชร์ให้ฟังได้บ้างครับ
ตอนเด็กๆเนาะมันจะมีกิจกรรมโรงเรียนอ่าค่ะแล้วเราไม่เคยได้รับเลือกเลย พี่วู้ดดี้ คือมันรู้สึกว่า ฉันไม่สวยหรอ นึกออกไหม ฉันไม่สวยหรอฉันถึงแบบ ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับใครเลยจนต้องไปขอครูว่าแบบ หนูอยากร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
เช่นเขาเล่นอะไรกันสมมติ
การแสดงกีฬาสี
แล้วเราก็ไปออดิชั่นเหมือนเราอยากไปเล่น
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
คือเขาอะเลือกกันหมดแล้ว
อืม
แต่เราอะไม่ได้รับเลือกแต่เราอยากจะไปอยู่จุดนั้นเราเลยไปขอครูว่าหนูขอร่วมด้วยได้ไหม คือเราก็เลยรู้สึกว่า ฉันไม่สวยหรอฉันไม่เด่นหรอฉันถึงไม่ได้ร่วมกิจกรรมนั้น
นอกจากชมรมการแสดงแล้วมีอะไรครับ
ตอนเด็กๆที่เป็นนักศึกษาอยู่ก็มีการไป casting อ่ะเพราะเพื่อนเขาแบบเป็นพริตตี้กันเป็นพิธีกรกันนู่นนี่นั่นอ่ะเข้ามา casting แล้วเราก็ไม่ได้รับเลือกเหมือนกัน
อืม
แล้วมีคนหนึ่งที่เป็นโมเดลลิ่ง เขาพูดว่า ก็นุ้ยไม่สวย เจ็บไหมพี่วู้ดดี้ อะไรแบบฮะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ เจ็บมาก
แต่เราอยากเข้าสายนี้
ใช่ เพราะเราชอบความสวยงาม
เราส่องกระจกเราก็รู้เลยว่าฉันพอใจกับสิ่งนี้
วันนั้นก็รู้สึกไม่ได้พอใจค่ะ
แต่ยังอยากเข้ามาเพราะว่า
แต่อยากเข้ามาเพราะเห็นเพื่อนมีรายได้
แล้วไม่มีใครบอกเลยว่าอาจจะต้องไปทำอะไรกับหน้าหรือว่าไม่มีใครพูดเลยเลย
ยุคนั้นพี่
อืม
ยุคนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่ทำแล้วมันจะแบบว้าว มันจะสวยนอกจากแบบโบท็อก
อืม
อ่า อะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง
ผมขออนุญาตโชว์ภาพได้ไหมในวันนั้น
ได้ค่ะ ได้เลย
แล้วเวลาเขาบอกว่าไม่สวย
ค่ะ
แล้วก็เกิดรู้สึก fail
fail
แล้วไงต่อ
ฉันจะต้องเป็นคนสวยให้ได้
มันมาทันทีเลยเหรอครับ
มันมาทันทีค่ะ คือมันมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่อยากสวยและรวยมาก
อืม
คืออยากจะเป็นคนคนนั้น คือเรามีความฝันตั้งแต่เด็ก
แล้วจัดการกับมันยังไงครับเส้นทางสู่ความสวย
เริ่มจากคุณแม่นะคะค่ะ ที่พาเราไปดัดฟันตั้งแต่เด็กนะคะค่ะพาเราไปทำจมูกตั้งแต่เด็ก
อืม
คือจะบอกว่าศัลยกรรมครั้งแรกที่ทำคือจมูก
อืม
คุณแม่เป็นคนพาไปทำ
เราขอ
ไม่ได้ขอค่ะ คุณแม่รู้สึกว่าเราเนี่ยแตกต่าง
อืม
คือในมุมของเขานะ คืออยากจะทำให้ลูกเราเนี่ย
ครับ
ดูดีขึ้นน่ะ ต้องทำยังไง
อืม
เขาก็คงจะแบบยุคนั้นนะคะ มันก็คงจะมีการดัดฟัน มันก็คงจะมีการทำจมูก
อืม แล้วชอบไหมครับผลลัพธ์ที่ได้
ถามว่าชอบไหมครั้งแรกชอบเพราะมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลกไปจากหน้าเรา
อืม อืม
อ่าค่ะ แต่แต่ถามว่าพอใจไหม ไม่พอใจ
แล้ว
เกิดการแก้ไขซ้ำๆ
อืม
อือฮึบ่อยๆ พี่วู้ดดี้วันนี้ทำจมูกกี่ครั้ง
สองสามครั้งใช่ไหม
เจ็ดครั้งค่ะ
เจ็ดครั้ง
<laughs> ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้างที่ต้องแค่เจ็ดครั้งแล้วทำไมมันต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้น
ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไป มันมันมีอาการของเอ่อจมูกเบี้ยว จมูกคด
อืม
นะคะค่ะ หรือว่าโครงสร้าง มันไม่ได้เป็นแบบคนทั่วไปที่ทำครั้งเดียวแล้วจะจบ
อืม
อ่าค่ะ เราก็แก้ไขจนเราพอใจณวันนี้
อืม แล้ววันนี้พอใจแล้ว
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราไปหลายสถานที่ป่ะครับก็จะหรือว่าที่เดียวไปเรื่อย
ใช่ใช่ ไปหลายสถานที่ค่ะ จนเราบินไปที่เกาหลี
ๆอืม
เพราะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แก้ปัญหาให้เราได้
อืม
จริงๆ
แล้วเวลาเลือก
ค่ะ
สถานที่เราจะเลือกยังไงครับ
เราเลือกที่เป็น specialist
อืม
ของจุดนั้นๆที่เราจะทำ
คือเขาทำเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่าทำเรื่องจมูกก่อน
คือณวันที่นุ้ยไปเกาหลีวันแรกเลยนุ้ยทำทั้งหน้า
อืม
อ่าค่ะ จะเป็นโครงหน้าจะเป็นอ่าจมูกนะคะ จะเป็นการ lifting หน้าดูดไขมันกรอบหน้านุ้ยทำทั้งหมด
แปลว่าตอนที่ไปเกาหลียังมีความเพดานโหว่อยู่
ใช่
ทำแค่จมูก
ใช่
และทำไมตอนนั้นไม่ได้ทำเพดานหรือไม่มีเทคโนโลยี
มันยังไม่เจอหมอที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
โอ้
คือณวันที่เราไปเกาหลีครั้งแรกเนี่ยค่ะ เราอยากเพื่อไปเพื่อให้เราสวยขึ้น
ครับ
แต่เรายังไม่เจอหมอที่มันเป็น specialist
อืม
ที่ทำตรงนี้ให้เราได้
ครับ
อ่าค่ะ
แล้วพอไปที่เกาหลีต้องไป
ค่ะ
สแกนหมอหลายคนไหมครับ
หาค่ะ หาจนเจอ เยอะมาก
หายังไงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่แบบอยากจะหาบ้าง
คือนุ้ยก็มีเพื่อนเกาหลีด้วยนะคะค่ะ แล้วก็หาข้อมูลในเว็บไซต์ของเกาหลีเองด้วย
ครับ
อ่าว่าเรามีปัญหาตรงนี้ หมอที่ไหนแก้ให้เราได้บ้าง แล้วก็จากน้องๆที่รู้จักกัน
อืม
อ่าค่ะ ก็ให้ข้อมูลมา
แล้วกระบวนการที่ไปทำมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
จมูก
จมูกอ่าค่ะ Endotine
อืม
lifting หน้า
อืม
โครงหน้า
อืม
ดูดไขมันกรอบหน้า
อืม
ดึงหน้า เติมไขมัน
อืม เออ
เยอะมากค่ะพี่วูดดี้
น่าจะทุกอย่างที่เขามีในเมนูเนาะ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ
แล้วเพดานโหว่เขาจัดการยังไง
เขาจะมีหมอที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องนี้ที่แก้ไขปัญหาให้เรา นี่ไปหลายโรงพยาบาลมากค่ะพี่วูดดี้ ในการทำทั้งหมดที่นุ้ยพูดถึงอ่ะนุ้ยไม่ได้ทำที่เดียวนะ
เอ้าผมนึกว่าหมอคนเดียวทำหมดทุกอย่าง
ไม่ค่ะ
แปลว่าคุณต้องอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแหละถึงจะรู้
ใช่ค่ะ
งั้นตอนนี้ถ้าผมจะปรึกษาคุณนุ้ย
ค่ะ
คุณมี list หมดแล้วสิ
มีหมดแล้วทั่วกรุงโซล
แล้วพอเวลาเราสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย ความมั่นใจมันกลับมาขนาดไหน
โหเต็มร้อยค่ะพี่วูดดี้
อะไรที่เคยรู้สึกแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไอ้ความไม่มั่นใจเช่นอะไรบ้าง
ที่เขาบอกว่าเราไม่สวยอะ
อืม
คือตอนนี้ฉันส่องกระจกแล้วฉัน happy แล้วอะ
อืม สวยจริง
ขอบคุณค่ะ
สวยจริง แล้วพอทุกอย่างมัน perfect
ค่ะ
ในมุมของคุณในวันนั้นเนี่ย ศึกษาต่อไหมครับ
ศึกษาต่อเพราะว่านวัตกรรมมันมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
อืม
เรื่องของเทคนิคแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมอย่างที่ได้บอกอะค่ะว่า
อืม
มันมีเข้ามาตลอด
ครับ
เกาหลีเมื่อสิบปีที่แล้วกับเกาหลีในณปัจจุบันก็ไม่เหมือนกัน
เอเย่นเยอะมาก
ใช่
ในตลาดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนผมบอกว่า กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะต้องยังไง เพราะว่า
อืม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 
มันมันมีเยอะอะ
ค่ะ
แล้วเราก็แบบใช่ไหมใช่ไหมแล้วมันก็เลยทำให้บางทีบางคนมันมี fear
อ่า
ความกลัวว่าหนึ่ง safe ไหม นี่คือคำถามที่ผมจะได้เจอบ่อยมาก เราจะรู้ไงมัน safe เราจะรู้ไงว่าเจ้านี้คือดูแลเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จกลับบ้านแล้วก็แบบโอ้ปรึกษาหมอไม่ได้ มันก็ว่าเออทำไทยดีกว่า เพราะว่าใกล้ชิดกับหมอ
ค่ะ
สามารถแก้ได้ง่ายไม่ต้องบินกลับไปอะไรมันเยอะมากเลยก็จะถามนุ้ยเองว่าหาที่ไปทำมาหลายๆด้านเนี่ยมีคำแนะนำยังไงบ้าง
ค่ะ
เกี่ยวกับการไปเกาหลี เทียบกับประเทศอื่น
เอาในมุมของนุ้ยแล้วกัน คือนุ้ยอ่ะผ่านมาหลายโรงพยาบาลแล้ว จนนุ้ยรู้รู้รู้ว่าอันไหนที่นุ้ยผิดพลาด แล้วอันไหนที่คนที่จะมา แล้วมันจะมาทีเดียวจบ
อืม
ทำให้สวยแล้วก็แก้ปัญหาเขาได้จริงๆคือถ้าคนที่จะเข้ามาหานุ้ยอะค่ะ
อืม
นุ้ยไม่ใช่มาแค่เพราะความสวยกับความหล่ออย่างที่นุ้ยบอก คือนุ้ยสามารถพาเขาไปเจอหมอที่แก้ปัญหาเขาได้จริงๆ
สมมุตินะ ผมอยาก ทำจมูก เราก็อยากจะทำ Endotine
ค่ะ
เราก็อยากจะดูดไขมันหน้าท้อง
ค่ะ
สามอย่างเนี้ยหนูจะพาไปที่ที่ต่างกัน
มันจะมีที่ที่สามารถทำได้พร้อมกัน
อืม
ที่พี่วูดดี้จะหลับครั้งเดียวแล้วจบเลย ก็มีแบบนั้นก็มี ซึ่งในที่นั้นจะมีหมอผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน
หรือมันมีบางเคสไหมที่อย่างที่นุ้ยบอก อาจจะต้องมีประมาณที่สองที่
อืม มีค่ะ มี
โอเค แล้วอย่างนี้โรงพยาบาลเขาโอเคเหรอ
อืม โรงพยาบาลโอเคค่ะ นี่จะจัดตารางให้เลยว่าต้องผ่าที่ไหนก่อน ผ่าที่ไหนหลัง
อืม
กี่วันแล้วถึงจะผ่าได้
และพักฟื้นที่ไหนอะไรยังไง
คือปกติแล้วค่ะ ที่โรงพยาบาลจะเป็นการผ่าตัด ส่วนที่เหลือก็คือจะไปพักฟื้นที่โรงแรมต่อ
อืม ถ้าเป็นเคสแบบนี้สมมุติว่า อ่ะ เสร็จละ
ค่ะ
กลับบ้าน อุ้ย มีปัญหาทำไง
อืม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 นี่มี after service ดูแลทุกอย่าง แล้วก็มีคลินิกที่ดีลกันไว้อะค่ะ ก็คือ
อืม
สามารถดู after care ได้เลย after service ได้หมดเลย
อืม
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
มีอะไรบ้างที่สามารถแชร์ได้ไหมที่บางทีกลับมาแล้วอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้น
คือส่วนใหญ่คนจะ concern เรื่องของการบวมช้ำพี่วูดดี้
อืม
คือมาถึงแล้วอะบางคนอะเขาจะคาดหวังว่าฉันทำเสร็จแล้วฉันสวยเลย
อืม
คือการจะมาประเทศเกาหลีเนี่ยหนึ่งคือต้องเตรียมตัว
อืม
สองเตรียมใจด้วยนะพี่เพราะมันไม่ใช่ว่าทำเสร็จปุ๊บ
อืม
อีกสามวันคุณใช้หน้าได้ ไม่ใช่ มันมีระยะเวลาพักฟื้นของมัน
อืม
แล้วแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าหมอที่เกาหลีเขามีเทคนิคที่การบวมช้ำมันจะน้อยกว่าทั่วๆไป
อืม
อ่าค่ะ บางคนเนี่ยสิบสี่วันใช้หน้าได้ละ
อืม
แล้วแต่คนนะพี่
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็บอกเขาแบบตรงไปตรงมาแหละว่า อันนี้มันต้องเป็นนี้
ใช่ใช่คือทุกเคสที่มาคุยกับนุ้ยคือนุ้ยคุยเองหมด
อืม
นุ้ยก็จะบอกเขาอย่างตรงไปตรงมา ว่าจะเกิดแบบนี้หนึ่งสองสามสี่เกิดขึ้นนะ
อืม
ให้เขาเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจด้วย
งั้นของคุณก็เปรียบเสมือนเอเจนซี่
อืม ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับเอเจนซี่
Nuypitchysurgery ค่ะ
Nuypitchysurgery
yes
มีเพจด้วย
มีค่ะ
มีมีอะไรครับนอกจากเพจ
มีทุกเอ่อมีช่องทาง YouTube
ครับ
อ่าค่ะ TikTok
ครับ
ไอ จี Facebook ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
มีเว็บไซต์ด้วย
เวลาลูกค้าเขาบอกว่าของคุณเนี่ยมันดีตรงที่ว่าอะไร
ค่ะ คือถ้าเกิดมากับนุ้ยก็คือหนึ่งแหละ นุ้ยให้คำปรึกษาอย่างจริงใจ
อืม
เพราะนุ้ยรู้ว่าทุกคนที่เข้ามาหานุ้ยอะค่ะ เขาอยากจะดูดีขึ้น
อืม
อ่า เขาอยากแก้ปัญหาจริงๆ อย่างที่ตัวเขามีปัญหา
อืม
คือนุ้ยจะบอกเลยว่าคนไหนทำได้ คนไหนทำไม่ได้ ความหมายคือถ้าสมมติเขามาแล้วเขาอยากได้หน้าแบบ เอ ไอ เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็มีข้อจำกัดของมันพี่
อืม
มันไม่สามารถที่จะเป็นได้แบบแบบนั้น
อืม
แต่นุ้ยจะแนะนำเขาอย่างตรงไปตรงมา ว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้านุ้ยมีตั้งแต่กลุ่มวัยรุ่นเลยพี่วู้ดดี้
วัยรุ่นคือ
ตั้งแต่ประมาณยี่สิบห้าอ่ะค่ะคือหลากหลายมากลูกค้านุ้ยตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงประมาณหกสิบ
อืม
บางคนมาคือเจ็ดสิบกว่าๆปลายๆอย่างเงี้ยค่ะมีนะ
เจ็ดสิบปลายๆเท่ากับแม่ผมเลยไปทำอะไร
ใช่ ใช่ดึงหน้าค่ะพวกนี้จะเป็นเรื่องของการย้อนวัย
อืม
อ่าค่ะดึงหน้าดึงคอ
อืม
ฉีดไขมันนะคะย้อนวัย
แม่พี่แม่พี่กลัวมากเพราะว่าเขาไม่ใช่กลัวหรอกเขาคงอยากทำแหละแต่แบบเขารู้สึกว่ามันดึงแล้วมันจะดูเฟกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยแม่หนูไปทำแล้วเรียบร้อยต้องบอกว่ามันน่าจะมาจากสายเลือดเนาะ
อืม ก็แม่เป็นคนที่คุณไปทำตอนแรกไม่ใช่เหรอ่เออ
ใช ใช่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 ค่ะ
เออเออเออ
คือมันถึงเวลาที่ต้องตอบแทนบุญคุณ
อืม
<laughs> ก็คือเขาก็เป็นคนที่ชอบความสวยความงามเหมือนกันน่าจะมีสายเลือดมาจากคุณแม่เนี่ยแหละนุ้ยเนี่ย
เออ
คือเป็นคนที่แบบเรื่องสวยนี่คือสู้
ครับ
คุณแม่คือดึงหน้าดึงคอทำจมูกทำตาทำเอนโดไท
ทำจมูกด้วย
ใช่
ถ้ามาคนเจ็ดสิบกว่ามันไม่มันไม่เยอะเกินไปเหรอนุ้ยมันต้องวางยากี่รอบเนี่ย
อ่าแม่ทำ แม่ทำตั้งแต่ตอนประมาณห้าสิบกว่าๆ
เออ
อ่าค่ะคุณแม่นะของหนูเองก็คือเขาทำแบบธรรมชาติพี่วูดดี้
อ่า เท่ากับ
ธรรมชาติคือไม่ไม่เยอะเกินไป
เออ
อ่าทำให้มันดูดีแล้วเหมาะกับอายุเขา
อ่าคือไม่ได้เปลี่ยนหน้า
ใช่ค่ะไม่ได้เปลี่ยนหน้ากลุ่มคนพวกนี้เขาจะทำเรื่องของ ความตึงมากกว่าพี่
เอองั้นสมมติว่ามันคล้อยคล้อยย่อย
ค่ะ
สิ่งที่ทำคือ
ดึงหน้า
เอ็นต้องเป็น Endotine เท่านั้นหรือเปล่า
เอนโดไทคือยกกระชับหน้าผากค่ะ
เอาใหม่ใหม่ตื้อแล้วว่าแต่ที่ดึงหน้าคือยังไงฮะ
ค่ะ อันนี้คือยกกระชับหน้าผาก ดึงหน้าคือตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
เวลาที่เรามีหน้าหย่อนคล้อยตรงนี้ใช่ไหมคะคนอายุเยอะ
อ่า ครับ
คือตอนนี้กลุ่มคนอายุไม่เยอะก็ดึงแล้วนะพี่วูดดี้
ไม่ใช่ Endotine
ไม่ใช่ Endotine Endotine คือยันยกกระชับหน้าผากค่ะ
หรือ ดึงด้วยร้อยไหมหรือดึงด้วยอะไร
เป็นการกรีดค่ะ
กรีดอะไรฮะ
กรีดข้างหูค่ะตรงนี้เลย
อืม แล้ว
แล้วก็ตัดหนังส่วนเกินออก
แล้วก็แล้วก็ดึง
ถูกต้องใช่ค่ะ
มันต่างยังไงจากเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วที่เขาแบบดึงหน้า
น่าจะเป็นเทคโนโลยีของเขาแล้วก็ฝีมือเขามากกว่า
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนดึงหน้ามันจะรู้สึกแบบตึงๆแปลกๆอ่ะ
ตามันจะขึ้นมาอยู่เนี้ยสะดือมันจะไปอยู่ตรงปากอะ <coughs> จำโฆษณาได้แบบโฆษณาอะไรวะที่สะดือมันไปอยู่ตรงปากดึงจน
ใช่
แต่กรีดตรงนี้มันจะมีรอยไหมบางคนอาจจะบอกไม่อยากให้เห็นรอยเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันดึงหน้า
พี่วูดดี้เห็นตรงนี้ไหม นี่ดึงมาแล้ว
ไม่ค่อยเห็นถ้าไม่สังเกตมัน ขอดูข้างสิ เวลาผมมันปิดมันก็ไม่ค่อยไม่เห็นอ่ะ เออ
แทบจะไม่มีเลยค่ะกริบ
บางคนเก็บข้างหลังป่ะ
เก็บข้างหลังคือดึงคอค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ่ะของพี่ของพี่เนี่ย
ดึงคอด้วย
ทำอะไรได้บ้าง
ของพี่วูดดี้เป็นแค่รอยรอย <laughs> พี่วูดดี้เป็นแค่รอยแบบรอยเส้นเล็กน้อยอันนี้คือเติมแบบพวกฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ของพี่เนี่ยที่รู้สึกว่าเนี่ยเส้นนี้มันชอบขึ้นมาพี่ถ่ายรูป
อืมอันนี้เติมฟิลเลอร์ก็ได้ค่ะ
ยังไงเนี่ย
ตรงนี้นิดเดียวเอง เก็บนิดเดียว
ไทยหรือเกาหลี
ต้องเกาหลี
เพราะว่า
ด้วยฝีมืออะไรคือตัวนุ้ยเองดีกว่า นุ้ยเชื่อ แล้วก็ด้วยความที่เขาเปลี่ยนแปลงให้นุ้ยได้มีทุกวันนี้ ก็คือเกาหลีทั้งหมด
โอเคตอนนี้มันมีประเด็นฟิลเลอร์ที่คนพูดถึงเยอะมากมันเป็นดราม่าเลยล่ะ
อืม ค่ะ อ่าฮะค่ะ
คุณมีมุมมองไงบ้างเกี่ยวกับฟิลเลอร์
คือจริงๆหมอเกาหลีไม่ค่อยใช้นะ ถ้าไม่จำเป็น
อืม
เอ่อ ต้องบอกเลยว่าเขาจะฉีดจุดเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ เพราะมันจะ conflict กับเรื่องของการแบบผ่าตัดค่อนข้างสูง บางคนฉีดไปแล้ว ต้องไปเอาออก ต้องดูดออก
อืม เพราะ
คือมันเป็นส่วนเกินสำหรับพื้นที่บนใบหน้า
เพราะว่าเขาจะไม่เน้นฉีดหน้าแล้วตอนนี้
ค่ะ ใช่ไม่ค่อยหมอเกาหลีจะไม่ค่อยทำถ้าไม่จำเป็นอย่างที่หนูบอกนะคะจุดที่จำเป็นจริงๆก็น่าจะมีพวกร่องแก้ม
อืม อืม เออ
อย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะฉีด เพราะว่าเรามีการใช้ปากอยู่แล้ว อ่าอ่าใช่ มันจะหาย มันจะหายไว
อืม
อืม คือเกาหลีเขาจะใช้เป็นการเติมไขมันแทน
อืม
เขาจะใช้ธรรมชาติของตัวเรานี่แหละ ก็คือดูดไขมันจากตัวเราฉีดกับที่ที่หน้าค่ะ
อืม วางยาแล้วบางทีมันอาจจะแบบหลับแล้วตายอ่ะ
อ
อืมคืวามรู้สึกคน
ม ที่นั่นความปลอดภัยสูงมากค่ะ
มันมีช่องทางที่จะขึ้นให้นะครับสำหรับคุณนุ้ยก็มีเพจศัลยกรรมเกาหลี Nuypitchysurgery
ค่ะ
นะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี at Nuypitchy N U I P I T C H Y นะครับทำไมต้องเลือกนุ้ยตอบคมๆเลย
ต้องบอกว่านุ้ยผ่านการผิดพลาด ผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะมากๆแล้ว คือทั้งเรื่องเวลา ทั้งเรื่องงบประมาณนะคะนุ้ยลองมาทุกอย่างแล้ว ไม่อยากให้ใครที่จะมาทำศัลยกรรม แล้วจะต้องมาผิดพลาด แล้วจะต้องมาเลือกใหม่ แล้วจะต้องมานั่งแก้ไข หรือจะต้องทำอะไรแบบซ้ำๆแบบเดิม แล้วก็เสียเวลา เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน แบบนี้นุ้ยพลาดมาแล้ว คือถ้าเกิดใครมากับนุ้ยตอนนี้ค่ะ คือนุ้ยสามารถเลือกโรงพยาบาลที่ถูกใจ สามารถเลือกหมอที่ตรงปัญหากับเขา แล้วก็ถ้ามากับนุ้ยก็คือจบครบแน่นอนค่ะ
อยากบอกอะไรคุณแม่ที่เขา support คุณมาโดยตลอดเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็มาถึงวันนี้ได้ถ้าแม่ไม่ได้เปิดสิงแต่แรกเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้มาสายนี้จะบอกเขาว่า
สถานะ
จะบอกอะไรท่านครับ
ก็รักเขาค่ะ ต้องบอกว่า เขาคือคนที่ให้โอกาสเรามาตั้งแต่ตอน ที่เราเกิดเนาะ แล้วแม่ไม่เคย แม่ไม่เคยคิดว่าหนุ่ยคือ มีปัญหาหรือมีปมด้อย แม่พยายามให้พลังงานบวกหนุ่ยตลอด ลูกฉันไม่เป็นอะไร ลูกฉันคือคนปกติทั่วไป และแม่ก็คือผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งเพราะว่าพ่อนี้เสียตั้งแต่ตอนนี้เก้าขวบ เขาเลี้ยงลูกมาคนเดียว นี่มีพี่น้อง ก็คือมีพี่สาวอีกคนหนึ่ง เขาเลี้ยงเรามาแบบ เติบโตให้เราแบบ เป็นคนที่ เป็นคนที่ดีในสังคม นับตั้งแต่นี้ไปก็ เราอยากทำทำให้เขามีความสุขที่สุดค่ะ
งดงามมากครับ ดีใจ ที่คุณมีแม่ที่รักคุณมาก เติมเต็มความรักให้คุณโดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณขาดตกบกพร่อง
ค่ะ
และหวังว่าทุกคนที่ติดตามชมอยู่ที่เป็นพ่อแม่นะครับลูกของคุณ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดทั้งภายนอกและภายใน นั่นก็คือลูกของคุณ สิ่งเดียวที่คุณทำได้และจะดีที่สุดก็คือเป็นกำลังใจให้เขา แล้วเมื่อเขาเห็นว่าคุณเป็นกำลังใจให้เขาและรักเขาเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องแคร์แล้วล่ะ
อืม
ว่าโลกจะรู้สึกยังไง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะคนที่รักเขามากที่สุดอย่างพ่อแม่ยอมรับในตัวเขา เพราะบางทีมันมีหลายเคส ที่มันถูกซ้ำเติมที่บ้าน
ใช่
ก็อยู่หน้าตายอย่างเงี้ย ก็อยู่เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนถึงว่า
อืม อืม
สงสารเด็กพวกนั้นมาก
อืม
เนาะ
ค่ะ
สงสารมากว่าเขาโตขึ้นมาแล้วสุดท้าย มันไปต่อกับชีวิตลำบากเพราะว่าปมก็คือสิ่งที่คนรอบข้าง พูดให้ตั้งแต่เด็ก
อืม
และพ่อแม่ที่ทับถมเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าพ่อแม่เสริมด้วยพลังงานดีไอ้เรื่องอื่นมันถูกเกลี่ยออกไปแล้วมันแทบไม่เหลือเลย
อืม
คุณคือตัวอย่าง ของคนคนนั้น
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้รางวัลอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็น Best Agency ค่ะ นี่
อุ้ย
นะคะการันตีนะคะ เป็นจากโรงพยาบาลอ่าทั่วกรุงโซลที่นุ้ยส่งมากกว่า ยี่สิบ โรงพยาบาลที่เขาเขาจะมีจัด ranking เนาะว่าแต่ละคนที่ส่งลูกค้ามากที่สุด
ครับ เออ
ก็คือนุ้ยได้ Best Agency ปี สองพันยี่สิบสี่
และการจะได้รางวัลนี้มันต้องประกอบไปด้วยอะไรครับเนี่ย
รางวัลนี้คือต้องบอกว่าเป็นการการันตีดีกว่าว่าเรามีประสบการณ์ตรงเรื่องของศัลยกรรมเกาหลี จนได้รับความไว้วางใจจากทั้งลูกค้าแล้วก็จากทั้งโรงพยาบาลชั้นนำที่วางใจให้เรา เพื่อที่จะได้รางวัลนี้มาซึ่งรางวัลนี้มันไม่ได้มาง่ายๆ คือนุ้ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แล้วก็ให้คำปรึกษาลูกค้าอย่างจริงใจจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่ให้รางวัลนี้นุ้ยมา ถ้าไม่มีลูกค้านุ้ยก็ไม่ได้รางวัลนี้มาค่ะ